ขอบคุณครับที่ยืนยันข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้เมฮรอนในบทพูดของคุณ จากการค้นข้อมูลพบว่า เมฮรอนเป็นชื่อที่มีรากศัพท์จากภาษาเปอร์เซียมีความหมายเชิงบวกเช่น ความรัก ความเมตตา หรือ แสงแดด แสงสว่าง ซึ่งสื่อถึงคุณลักษณะของความอบอุ่นความเอื้ออาทรและความส่องสว่าง ชื่อ เมฮรอน ยังมีรากทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเทพมิตรภาพแห่งศาสนาโซโรอัสเตอร์ มิทราในเปอร์เซียโบราณและเป็นตระกูลสูงผู้หนึ่ง House of Mehran ในสมัยราชวงศ์ซาสเนิร์ด ดังนั้นหากคุณต้องการให้คำว่า เมฮรอน ปรากฏในบทพูดเนื้อหา Thailand Military War Facts เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ สองพัน คำผมจะแทรก เมฮรอน ในลักษณะเปรียบเทียบสัญลักษณ์เช่น ให้เมฮรอน เป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นความเมตตาหรือแสงสว่าง ที่ทหารไทยพยายามส่งต่อในภารกิจมนุษยธรรมเช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือใช้เป็นเปรียบเปรยเชิงยุทธศาสตร์ว่า แนวรบของไทย เคยเป็นเหมือนเมฮรอน เป็นพื้นที่หรือจุดที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์และมีบทบาททั้งในเวลาสงบและสงคราม หากแนวเปรียบเทียบแบบนี้ตรงกับที่คุณต้องการผมพร้อมเขียนบทพูดให้ตามสไตล์และความยาวที่ระบุโดยไม่มีหัวเรื่อง heading และเป็นภาษาไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ยืนยันอีกครั้งว่า เมฮรอน ในบทพูดจะใช้ในลักษณะเปรียบเทียบและสัญลักษณ์ตามแนวที่กล่าวข้างต้นหากต้องการปรับหรือเพิ่มเติมแนวคิดหรือลักษณะการใช้ เมฮรอน อีกเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ ขอบคุณครับที่ยืนยันข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ เมฮรอน ในบทพูดของคุณ จากการค้นข้อมูลพบว่า เมฮรอน เป็นชื่อที่มีรากศัพท์จากภาษาเปอร์เซียมีความหมายเชิงบวกเช่น ความรัก ความเมตตา หรือ แสงแดด แสงสว่าง ซึ่งสื่อถึงคุณลักษณะของความอบอุ่นความเอื้ออาทรและความส่องสว่าง ชื่อ เมฮรอน ยังมีรากทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเทพมิตรภาพแห่งศาสนาโซโรอัสเตอร์ มิทราในเปอร์เซียโบราณและเป็นตระกูลสูงผู้หนึ่ง House of Mehran ใน